สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนวิธีการเข้าสู่ชั้นเรียนออนไลน์ของ Gencode และวิธีใช้โปรแกรม Zoom กันนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ เข้าไปที่หน้าโคม พิมพ์เว็บไซต์ Gencode 2017 ค่ะ และเมื่อเราเข้าสู่เว็บ Gencode 2017 แล้ว กดปุ่มเข้าสู่ชั้นเรียน และเลือกคอร์สเรียนของเรา เลือกชื่อของเรา และสติกเกอร์ จากนั้นกด Sign in หลังจากเราเรียนเสร็จแล้ว คลิกปุ่ม Sign out ทางด้านขวาบนนะคะ ค่ะ ต่อมาจะเป็นวิธีการแชร์หน้าสกรีนผ่านโปรแกรม Zoom คลิกไปที่ปุ่ม share screen ค่ะ จากนั้นเลือกหน้าเว็บไซต์ Gencode ที่อยู่ในเบราว์เซอร์ Chrome หรือจะเป็นหน้า share screen ธรรมดา อย่าลืมกดแชร์ computer sound ด้วยนะคะ กดแชร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ และเมื่อเราเรียนจบแล้วนะคะ เราก็กดที่หน้า Stop Share ก่อนนะคะ กดปุ่ม Leave Leave Meeting ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็สามารถออกจากโปรแกรม Zoom ได้แล้วนะคะ ค่ะ หวังว่าทุกคนจะเรียนอย่างสนุกกับ Gencode นะคะ